ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจากเพจนะครับ รับจอง Honda ป้ายแดง by V Group ปากเกร็ดเมืองทองนะครับ วันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมรถตัวใหม่ของเราในณเวลานี้ก็คือ Honda City Hatchback e:HEV นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบคันทั้งภายในและภายนอกกันนะครับ ซึ่งรถที่เราจะพามาชมตอนนี้ก็คือ จะเป็น City Hatchback e:HEV แล้วก็สีที่โชว์เนี่ยจะเป็นสีเทา Metal Alloy นะครับ เริ่มแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดเด่นด้านหน้าก่อน ซึ่ง เราจะสังเกตว่ารถ Hatchback e:HEV เนี่ยจะมีโลโก้ตัว H นะครับแล้วก็มีขอบสีฟ้า ซึ่งสัญลักษณ์ตรงนี้จะโดดเด่นมากในท้องถนน เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ที่จะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถ e:HEV นะครับแล้วก็ ถัดมานะครับมาพร้อมกับกระจังหน้ารังผึ้งนะครับแล้วก็กระจังหน้ารังผึ้ง รวมถึงกระจังหน้าสี gloss black นะครับแล้วก็โลโก้ RS นะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับแล้วก็ต่อมาฟังก์ชันถัดมาก็คือไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ ด้านหน้าไปแล้วเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างของรถคันนี้ ก็จะมีในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีดำนะครับ ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวติดมาให้นะครับ แล้วก็ กระจกมองข้างด้านซ้ายเนี่ยด้านใต้จะมีในส่วนของ Honda Lane Watch นะครับ ซึ่งในส่วนของ Honda Lane Watch เนี่ยก็จะติดมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานกับรถเลยนะครับ ด้านนี้เลยนะครับ ครับและที่สำคัญก็คือตัวนี้จะมาพร้อมกับแม็กนะครับขอบ 16 นิ้วลายแบบนี้เลยนะครับ ลายใหม่นะครับ เดี๋ยวเราดูด้านข้างไปแล้วนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังสำหรับ City Hatchback เนี่ยก็ สไตล์ City Hatchback ก็จะเป็นทรง 5 ประตูนะครับ ส่วนด้านหลังที่สำคัญก็คือไฟท้ายเนี่ยมันโดดเด่น แล้วก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ เป็นเส้นแบบนี้สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็จะมีในเรื่องของโลโก้ตัว H ทั้งหน้าและหลังก็เหมือนกันก็คือ มีขอบสีฟ้าทำให้ขับไปไหนก็จะรู้ว่ารุ่นนี้เป็น รุ่น e:HEV นะครับ แล้วก็ ตรงสัญลักษณ์รูปตรงฝากระโปรงท้ายเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ ตัวสัญลักษณ์บอก e:HEV แล้วก็ RS บอกด้วยนะครับ อันนี้เรามาชมด้านท้ายแล้วนะครับโอเค ด้านท้ายนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาชม ด้านในเลยนะครับ ด้านในห้องโดยสารนะครับว่า เป็นสีอะไรมีอะไรบ้างแล้วก็ฟังก์ชันเป็นยังไงนะครับ ส่วนแรกเลยก็คือภายในเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลยครับเบาะจะเป็นเบาะหนังกลับนะครับ แล้วก็มีสีแดง เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะครับ เครื่องเสียงเนี่ยหน้าจอจะเป็น 8 นิ้ว เป็นแบบ Advanced Touch นะครับ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบเบรกโฮที่ติดตั้งมาให้เลยจากโรงงานนะครับ รวมถึงในจุดเด่นของรถ Hatchback 5 ประตูนี้นะครับ ก็คือจะสามารถพับเบาะได้ทั้งหมดนะครับ อยู่ 4 แบบนะครับ ก็คือ Utility Mode นะครับ คือแบบกว้างนะครับ Long Mode ก็คือแบบยาวนะครับ แล้วก็ Tall Mode ก็คือแบบสูงนะครับ แล้วก็ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ Refresh Mode ก็คือโหมด นั่งสบายนะครับ ซึ่งลักษณะการพับเบาะต่างๆ เดี๋ยวเราจะ pop up ขึ้นให้ เห็นนะครับในคลิปนี้นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการที่จะสอบถามว่าพับแบบไหนพับยังไง แบบนี้ยังพับไม่ได้ก็ทัก inbox มานะครับ เดี๋ยวเรามีน้องๆที่ปรึกษาการขายเนี่ยนะครับ ให้คำตอบหรือเผื่อถ้าเกิดถามกันมาเยอะเราก็จะทำคลิปมาให้ดูต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ ห้องโดยสารห้องเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเลยครับ โอเค ครับ City Hatchback e:HEV ของเรานะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ Full Hybrid นะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับ จุดเด่นของรถยนต์ รุ่นนี้ก็คือว่า มีในส่วนของแรงบิดนะครับ สูงสุดถึง 253 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ประหยัดน้ำมันถึง 27 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับ สำหรับไฮบริดหรือ e:HEV เครื่องยนต์ e:HEV ตัวนี้ก็คือมีการรับประกันนะครับในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ย 10 ปีนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็ในส่วนของระบบไฮบริด 5 ปีนะครับ โอเค อันนี้คือในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับ และสำหรับ City Hatchback e:HEV นี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยของ Honda คือในส่วนของระบบ Honda Sensing นะครับ ซึ่งใน Honda Sensing เนี่ยก็จะประกอบด้วยพวกระบบ CMBS LCAS นะครับ แล้วก็ RDM with LDW นะครับ หรือแล้วก็รวมถึง AH Beam นะครับ ระบบปรับไฟสูงตัดนะครับ แล้วก็ ACC คือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ ก็จะมีมาให้กับรถรุ่นนี้เลยนะครับ ซึ่งในลักษณะการใช้งานยังไง ลูกค้าทักมาครับ อยากทราบอะไรหรืออยากให้เราลองอะไรก็เดี๋ยวเราจะทำให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ หรือทักมา inbox สอบถาม กับน้องที่ปรึกษาการขายของเพจเราก็ได้ก็สะดวกนะครับ ยินดีเช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับ วันนี้เราพามาชม คร่าวๆนะครับ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ภายในของรถ City นะครับ Hatchback e:HEV เราแล้วเนี่ยก็ อยากให้ลูกค้าเนี่ยลองเข้ามาชมคลิปเรานะครับ แล้วถ้าเป็นประโยชน์เราก็รบกวน ให้ลูกค้าเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ โดยการกดไลค์นะครับเพจ เรานะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ แล้วก็ มีเพื่อนก็แนะนำให้ มากดติดตามเพจเราเยอะๆนะครับ อยากทราบข้อมูลอะไรหรืออยาก ได้รถแบบไหนนะครับ รวมถึง อยากให้เราจัดโปรโมชั่นแบบไหนที่ลูกค้าต้องการเนี่ยก็สามารถทักเรามาได้ทันทีนะครับ เรามี ทีมที่ปรึกษาการขายให้คำตอบนะครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็เพจเรานะครับ รับจอง Honda ป้ายแดง by V Group ปากเกร็ดเมืองทองนะครับ ทีมงานของเราทุกคนยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ คันนี้ ไป ลมล็อกกันลอง เล่นเองเลยพี่ ก็แบ่งกันคนเยอะ แบบ ดูไม่ทันพี่คันนี้มีรถรับเลย